อีกอีกไม่กี่วันอังคารหน้า วันนี้วัน วันนี้วันพุธหรืออะไรเนี่ย วันพุธวันพรุ่งนี้ วันนี้วันพุธ พุธที่เท่าไหร่ยี่สิบหกยี่สิบห้าเนี่ยแหละ มิถุนา ก็เนี่ย อีกไม่กี่วันจะวันเกิดแล้ว ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยชีวิตนี้ กูขอแค่เนี่ย กูนั่งขายของ ขายของอะไรกูเนี่ย เออ แล้วแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากมายขอให้แบบ เออ มันมีไอ้ดอกคำว่าดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆขอให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็เงินไม่เหลือช่างแม่งมัน ตอนนี้ไม่เหลือฉลองวันเกิดช่างแม่งมัน ขอให้แม่งมีลมหายใจไม่เสียเครดิต เกี่ยวกับค้าขายอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกดีใจแล้วนะ เออ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเราเสียแบบพวกเครดิตอะไรเงี้ย เราแบบค้าขายในพวกตลาดพวกนี้ยากนะ ขายของออนไลน์เดี๋ยวเขาจะไปประจานเอา เวลาเราผิดพลาดเราก็ต้องรับผิดชอบ ผมผิดพลาดไปแล้ว แต่เราก็รับผิดชอบไง เราไม่ได้นิ่งเงียบหรืออะไร ก็เกือบจะเกือบจะโดนประจานแล้วแต่ว่ามันคือการขอความเห็นจากบุคคลในกลุ่ม เออ เขาก็เลยไม่ได้ไม่ถือว่าประจาน แต่คนอื่นผมไม่รู้นะ เขาก็อาจจะสองแง่กับผมอะ เพราะว่าผมเห็นผมว่ามาใหม่มั้ง มาใหม่ไฟแรงแล้วแบบค้าขายแบบดี เห็นเหมือนค้าขายดี แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น มันก็พอ พอได้ มันไม่ได้ดี ค้าขายใครค้าค้าขายจะน่าจะเข้าใจนะ ก็คือมันเป็นรายได้ที่มันพอได้ มันไม่ได้แบบบูมขายแบบกูรวยอะไรเงี้ย พรุ่งนี้กูหยุดขายเลยอะไรเงี้ย กูหยุดขายเลยตลอดอะไรไม่ มันไม่ใช่นะ มันคือค่อยๆขาย มันคือกินระยะยาว นั่นแหละ ผมแค่มาบอกว่าเนี้ย ผมรู้สึกดีใจแล้วตอนเนี้ย ปีที่แล้วผมบอกว่าผมยังไม่มีธุรกิจเหี้ยอะไรเลย ยังไม่ขายหนัง ยังไม่ทำอะไรแตกต่าง ผมก็ลองทดลองทำเหี้ยทำนู่นทำนี่ มันก็ออกมา work นะ ผลลัพธ์ที่ผมตัดสินใจออกมาเนี่ย ยอมสละบางส่วนเพื่อชัยชนะบางส่วน แล้วมันจะได้ดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ ไอ้คำว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย นั่นแหละ ผมก็โอเคนะ ผมรู้สึกโอเคกับจุดนี้แล้ว ปีที่แล้วยังแบบไอ้เหี้ยกูจะทำงานอะไรแบบมีเงินห้าร้อยบาทใช้อาทิตย์นึง คือแบบวุฒิหรือวุฒิหรือใบขับขี่หรือไอ้เหี้ยอะไรก็ยังไม่มีเลยนะ เดี๋ยวนี้มันแบบเออ กูมีแบบขายของอยู่บ้านกูก็ได้เงินมากกว่าแบบเอาแรงไปแลกเหรอวะ คือยุคนี้ผมมองว่าไอ้เหี้ยเราต้องเอาแรงเก็บพลังงานเราไว้ใช้ที่มันควรจะได้เงินนะ อันนี้ผมไม่ได้สอนใครหรอก ผม ผมบอกเตือนตัวเองแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ถ้าเราไปใช้แรงเนี่ย เอาสมมติเราไปยกปูนเนี่ย ในเงินสามร้อยบาทต่อวันเนี่ย ผมไม่ได้เหยียดงานนะ แต่แม่งเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นไง สามร้อยห้าร้อยเงี้ย มันก็แบบมันเหนื่อยอ่ะ มันใช้พลังงานเยอะมากๆ แต่ร่างกายมันก็แข็งแรงจริง ทำงานแบบนี้มันก็นั่งก้มๆเงยๆ มันก็ขายของถ่ายรูปอะไรเงี้ย นะครับ ก็ฝากเอาไว้ ไว้คิด ผมพยายามแบบ เราต้องเอาเงินอะไปทำเงิน ไปหาเงินอีกทีให้ได้ ฟังจากพวกคนมีตังค์พูดนั่นแหละ ฟังพวกไมทรง mindset มันน่ะ mindset skill set มันน่ะ เออ ก็ ก็รู้สึกดีนะ ก็ไม่มีอะไรละ แค่นี้แล้วกัน